สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยบ่ายนะครับของวันที่ 23 นะครับพฤศจิกายน 2565 นะครับสำหรับหุ้นไทยนะครับจะมีให้ชมวันละ 4 คลิปนะครับ 4 รอบนะขอเรียนให้สมาชิกใหม่ทราบนะครับสำหรับสมาชิกเก่าได้ทราบแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับอย่าเพิ่งรำคาญนะ รำคาญก็บอกกันเด้อ <laughs> ก็จะมาให้ชมวันละ4คลิปนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรอบที่แล้วออก48กับ15นะครับ ให้2 3 4ไปเน้นที่2กับ3มา4นะครับตัวรองก็ระวังด้วยนะครับประมาณนี้นะ ขอขอบพระคุณนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับประมาณนี้เรามาชมเลยนะครับรอบบ่ายมีอะไรบ้างแบบด่วนๆเลยนะรอบบ่าย9 0แล้วก็ตัวรองคือ8นะ ตัวรองคือ8นะรอบที่แล้วตัวรองมา รอบนี้เลยเอาตัวข้างหน้ามาใส่รองเลยประมาณนี้คือหลบดงลองดูที่มันจะมา8อีกไหมประมาณนี้ เด่นบนนะครับ8 9 0 1 2นะครับเน้นที่8901นะนี่8901บนนะครับ อันนี้บนล่างนะแต่มันน่าจะมาบนมากกว่าคิดว่านะฟันธงมาบนนะอันนี้นะประมาณนี้นะครับ มีอะไรบ้าง9อะไรบ้าง9 3 3 9 9 4 4 9 9 5 5 9 9 6 6 9 9 7 7 9นะครับ ส่วน0นะครับ 0 3 3 0 0 4 4 0 0 5 5 0 0 6 6 0 0 7 7 0นะครับตัวรองคือ8นะ8ตัวรองนะครับประมาณนี้ส่วนสายวิ่งสายรูดนะครับวิ่ง รูดนะ ขอเน้นที่9กับ0นะครับ9กับ0นะครับ9กับ0นะ ชนชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ บังไหม ไม่บังเนาะ ไม่บังแต่มองไม่เห็นใช่ไหม9กับ0เด่นนะครับ ตัวรองคือ8นะ วิ่งรูด9กับ0นะครับบนล่างนะอันเน้นบนนะครับเนี่ย8901นะครับ8901เน้นบนนะครับ เน้นที่9 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7นะครับประมาณนี้ ฟันธงที่9แล้วกันชอบฟันธงที่เลขคี่นะครับประมาณนี้นะ หุ้นไทยบ่ายนะครับอันนี้บ่ายนะของวันพุธนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอา capture เอานะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับแนวทางก็มีตามนี้นะ พบกันใหม่หุ้นไทยเย็นนะครับเดี๋ยวจะมาพบกับทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ